มหาวิทยาลัยศิลปากรเดินหน้าสู่ทศวรรษใหม่แห่งการพัฒนาเฉลิมฉลองวาระครบรอบ แปดสิบเอ็ด ปีแห่งการเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งการสร้างสรรค์ด้านศิลปะและการออกแบบผ่านแนวคิด The Innovation Power by Art ด้วยการบูรณาการศาสตร์และศิลป์เชิงสร้างสรรค์ในฐานะศูนย์กลางนวัตกรรมเปี่ยมศิลป์ที่สำคัญของประเทศไทย พร้อมจัดแสดงนิทรรศการที่บอกเล่าอดีตปัจจุบันและอนาคตของศิลปากร ตลอดจนนำเสนอผลงานวิจัยอันโดดเด่นเพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตขับเคลื่อนชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืนโดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนเศรษฐ์ ง้าวหิรัญพัฒน์ อธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ณ มหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระกรุงเทพมหานคร
ครับก็ปีนี้นะครับก็เป็นปีที่มหาวิทยาลัยศิลปากรของเราก้าวสู่ปีที่ แปดสิบเอ็ด แล้วนะครับก็เรามีนะครับจริงๆเรามีวิสัยทัศน์ก็คือมหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งการสร้างสรรค์บูรณาการศาสตร์และศิลป์เพื่อความผาสุกของสังคมอย่างยั่งยืนนะครับในการที่เราทำวันนี้นะครับก็เราที่เราจะยังคงมุ่งมั่นที่จะใช้ The Heart of Innovation นะครับ by Arts for Sustainability นะครับก็คือการที่เรายังเป็นศูนย์กลางของการสร้างนวัตกรรมนะครับที่เราจะใช้เป็นพลังจากตัวศิลปะนะครับแล้วก็บูรณาการด้านศาสตร์และศิลป์ต่างๆที่มีองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยเข้าด้วยกันนะครับเพื่อที่จะไปยกระดับนะครับคุณภาพชีวิตของชุมชนและสังคมนะครับเพื่อความผาสุกอย่างยั่งยืนนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเพียงคงมุ่งมั่นต่อไปนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นในวันนี้นะครับเราก็มีผลงานต่างๆที่เป็นผลงานเด่นๆนะครับของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับที่เราจะมาแสดงให้กับสื่อมวลชนนะครับแล้วก็คนภายนอกได้รู้นะครับรวมถึงมีโชว์เคสต่างๆที่สำคัญสำคัญนะครับที่เป็นไฮไลท์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับก็ที่จะมาแนะนำแล้วก็ดึงให้คนเข้ามารู้จักมหาศิลปากรได้เพิ่มขึ้นครับเรามีนอกจากจริงๆเราไม่เราไม่ได้มีทางศิลปะอย่างเดียวนะครับในปัจจุบันเรามีทั้งสาขามนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์นะครับแล้วนอกจากนั้นยังมีกลุ่มวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับมีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับวิทยาศาสตร์สุขภาพด้วยนะครับคือคณะเภสัชศาสตร์นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็จะใช้ตัวพลังจากศิลปะที่เราเป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับในการที่จะมานะครับขับเคลื่อนและบูรณาการงานต่างๆเข้าด้วยกันนะครับให้ออกมาเป็นภาพลักษณ์ของศิลปากรต่อไปครับก็เราก็จะในการปรับภาพลักษณ์ครั้งนี้นะครับเราก็จะทำให้เราดูทันสมัยนะครับเป็นที่รู้จักกับ นักเรียนนักศึกษาหรือคนที่อยากจะเข้ามาร่วมกับเรามากยิ่งขึ้นนะครับโดยจริงๆโดยเฉพาะหลักสูตรนะครับเราก็จะเกิดหลักสูตรใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรที่เป็น Digital art นะครับหรือว่าหลักสูตรที่เป็น เอ ไอ นะครับหลักสูตรอินฟลูเอนเซอร์นะครับซึ่งก็ คนรุ่นใหม่ก็ต้องการเยอะนะครับหรือแม้กระทั่งหลักสูตรที่เป็นวิทยาศาสตร์สุขภาพในอนาคตนะครับซึ่งเป็นสไตล์ศิลปากรนะครับแล้วเราก็มีศูนย์การเรียนรู้ต่างๆนะครับเช่นศูนย์ เอส ยู for Life นะครับที่เป็นเรียนรู้ตลอดชีวิตที่จะดึงผู้คนจากภายนอกนะครับให้มารู้จักศิลปากรให้มากยิ่งขึ้นนะครับก็คิดว่าการปรับภาพลักษณ์ครั้งนี้ก็จะทำให้ เราเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่ตอบสนองของ คนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ชุมชนและสังคมมากยิ่งขึ้นครับใช่ครับเราก็จะใช้ตัวศิลปะ นวัตกรรมที่จะเกิดขึ้นมันก็จะถูกนำจากศิลปะนะครับแล้วก็บูรณาการร่วมกับตัวศาสตร์ที่เรามีในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านวิทยาศาสตร์ด้านมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์เข้าด้วยกันนะครับแล้วก็บูรณาการกันออกมาเป็นชิ้นงานที่เป็นสไตล์ศิลปากรครับมหาวิทยาลัยของเรานะครับตอนนี้เรามีหลายสาขามากมายนะครับแม้เราจะเริ่มต้นด้วยการเป็นศิลปะเราก็ยังมีสาขาที่ยังตอบสนองกับความต้องการของน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอักษรศาสตร์นะครับกลุ่มวิทยาศาสตร์นะครับกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพเช่นเภสัชนะครับหรือวิทยาการจัดการวิทยาลัยนานาชาตินะครับก็แล้วเราก็มีสาขาหลายๆสาขาที่น้องๆที่อาจจะสนใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับทางดุริยางคศาสตร์นะครับก็ขอให้ศิลปากรนะครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สำคัญของน้องๆนะครับให้มาเรียนกับเรานะครับเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ